สวัสดีครับทุกท่านครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Terraria นะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับอัปเดตของ 1.3.5 นะครับ ซึ่งในอัปเดตใหม่นะครับผม ซึ่ง ไม่ค่อยจะเก่านะครับผม ก็ ได้อัปเดต Life Food เข้ามาใน Terraria นะครับผม ก็คือสามารถเพิ่ม เลือด ได้ อีก 5 นะครับผม จาก 400 เนี่ย เวลาใช้ Life Crystal เนี่ย ก็จะไม่เด้งต่อนะครับผม ซึ่งใน Life Food เนี่ยหาจาก dungeon หาจากในเหมืองของ jungle นะครับผม ซึ่ง drop ตามพื้นนะครับ ขุดแบบ Life Crystal ไปเลย ก็จะเพิ่มทีละ 5 ครับผม ซึ่งเพิ่มหลอด ของเลือดเนี่ยไปอีก 5 ซึ่งสามารถสุดที่ 500 นะครับผม กดไป ฟึบเสร็จเรียบร้อยเต็ม 500 ครับผม กดอีกทีก็จะสุดแล้วนะครับ โอเค อันนี้คือมากสุดที่สามารถ หาได้นะครับ แล้วก็ mana ครับผมอันนี้ ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมเหมือนเดิม Fallen Star 3 อัน craft เป็น Mana Crystal ครับผม เพิ่ม mana เพิ่ม max mana ทีละ 20 ครับผม นี่ โอเค ก็เต็มครับ 200 500 ครับผม โอเค เอาดอกพอดี นี่ ซึ่ง การที่จะเพิ่มได้มากกว่า 500 ครับผม เราต้องมียา ที่ ชื่อว่า Life Force Potion นะครับผม ซึ่ง อันนี้จะเพิ่ม Max Life ไปอีก 20% ครับผม ก็คือ 20% ของ 500 ครับ เพิ่มไป เป็น 600 ครับผม โอเค ก็ตามนี้ครับผม ที่จะเพิ่มได้ถึง 600 ซึ่งอันนี้ก็ จะค่อยๆฮิวขึ้นไปครับผม ครับ ก็จะสุดที่ 600 ครับผม แล้วก็อาจจะเพิ่ม Enchant ของ Accessory ไปหรือว่า เกาะไปครับผมให้เลือดเพิ่มมากกว่านี้ หรือมานามากกว่านี้ครับผม ก็โอเค จับจบไว้แค่นี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม